สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำ True Vitamin Water น้ำผสมวิตามินและแร่ธาตุที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรักสุขภาพ True Vitamin Water คืออะไร True Vitamin Water คือน้ำผสมวิตามินและแร่ธาตุที่เสริมคุณประโยชน์ต่อร่างกาย โดยมีการนำเข้าวิตามินจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์และประเทศเนเธอร์แลนด์ ที่ผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานกับเทคโนโลยีระบบเติมไนโตรเจน ทำให้สามารถเก็บรักษาคุณค่าของวิตามินและแร่ธาตุได้อย่างคงที่ ต่อมานะคะ เราจะมาแนะนำ True Vitamin Water ทั้งสองรสชาติ โดยตัวแรกค่ะ คือ Alive น้ำผสมวิตามินที่จะมาคืนความสดชื่นให้แก่ร่างกาย ด้วยน้ำผสมวิตามินกลิ่น Exotic Fruit ที่มีส่วนผสมของแครอทม่วง ซึ่งในขวดนะคะ จะประกอบไปด้วยส่วนผสมของวิตามิน บี หนึ่ง บี สาม บี ห้า บี หก บี เก้า บี สิบสอง และมีแร่ธาตุที่สำคัญอย่างซิงค์ รวมถึงเกลือแร่ที่จำเป็นต่อร่างกาย ทั้งโพแทสเซียม โซเดียม แมกนีเซียม เหมาะสำหรับผู้ที่ออกกำลังกาย ซึ่งจะช่วยรักษาภาวะความสมดุลของน้ำในร่างกาย เพิ่มพลังและลดความเหนื่อยล้า ต่อมานะคะ คือตัวที่สอง Care ด้วยน้ำวิตามินกลิ่นส้ม มีส่วนผสมของวิตามิน C A E บี หนึ่ง บี สาม บี ห้า บี หก บี เก้า บี สิบสอง รวมถึงเกลือแร่ที่จำเป็นต่อร่างกายทั้งโพแทสเซียม โซเดียม แมกนีเซียม เหมาะสำหรับการดื่มในทุกๆวัน ให้ดวงตาสดใส ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ลดความเหนื่อยล้า ตอนนี้นะคะ ทุกคนน่าจะได้รู้จักกับ True Vitamin Water น้ำผสมวิตามินและแร่ธาตุที่พร้อมดื่มให้กับทุกการเริ่มต้น และเริ่มทำสิ่งที่รัก ด้วยการเริ่มดูแลตัวเอง สามารถซื้อได้แล้ววันนี้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และ True Coffee ทุกสาขาทั่วประเทศ ในราคาเพียงขวดละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ หากมีสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ จะมาอัปเดตให้ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ